อย่าเพื่อนๆวันนี้วันหยุดอากาศดีวันเสาร์ เป็นวันของ family ก็เลยมาทานอาหารร้าน กับญาติญาติค่ะ กับญาติญาติ กับญาติญาติ มาทานอาหารกับญาติญาติร้านนี้คนเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในมันมีบริเวณวิวทิวทัศน์ อันสวยงามนะคะร้านละ Restaurant รูเซรุก <laughs> ดูสิคะ ฝั่งตรงข้ามร้านอาหารมันก็เป็นวิวทิวทัศน์ เป็นไร่สวนไร่ข้าวโพด วันนี้อากาศดีมาก ขณะนี้ก็ ประมาณ จะทุ่มหนึ่งมันยังมีแดดเนาะ Special in Switzerland นะคะ มันก็เลยยังมีแดดอยู่ สวยงามมากค่ะ นะคะร้านสวยงามมาก ทานอาหารกันคนเยอะมากค่ะ ร้านอาหารดูสิคะขนาดรถจอด มีรถจอดนะ เพราะว่าเป็นเหมือนร้านที่ว่าอยู่ กลางๆทุ่ง คนก็เลยเยอะ คนจองทุกโต๊ะเลยค่ะ ดูสิรถจองยาวเหยียดเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ จองยาวเหยียดเลย แต่ว่า มันเป็นร้านอาหารที่ว่าอยู่ เนาะ บรรยากาศบ้านเขาเป็นเหมือน เขาทำเหมือนบ้านเอาบ้านมาทำเป็นร้านอาหารสวยงามมากค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยสวยสวยมากชอบชอบชอบ ชอบชอบแล้วก็เขาจัดข้างในสวยสวย Sehr schön muss sagen muss sagen สวยมากค่ะเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนวันนี้ นะคะ คิดถึงเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆดูที่จอดรถ ดูจอดรถ ยิ่งค่ำยิ่งคนก็เลยรีบมา ยิ่งค่ำคนก็เลยรถจอดเยอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดื่มต่อก่อนนะคะ ไปทานข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันสวยงาม เขาเหมือนกับว่าเขาเอาบ้านมาทำเป็น ร้านอาหารนะคะ เอาบ้านมาทำเป็นร้านอาหาร สวยงามมากเลยดูสิ Special สวยงามมากเลย Special Special บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนค่ะนะคะ สวยงามมากนะคะ คนเยอะมากเลย เข้าไปเข้าไป มีแต่ฝรั่ง นะคะ สวยมากเลยข้างหลังยิ่งสวย บ๊ายบายค่ะเพื่อน เจอกัน